พ่อจ๋าช่วยหนูด้วยค่ะ มาดูนะคะว่าบทบาทของพ่อในการช่วยเลี้ยงลูกจะต้องทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะสำหรับวันนี้ป้าปออยากจะมาบอกว่าคุณพ่อนะคะ มีบทบาทสำคัญมากเลยนะคะ ในการเลี้ยงดูลูกน้อย เมื่อคลอดลูก คุณแม่ก็จะง่วนอยู่กับลูกนะคะทำให้คุณพ่อถูกละเลยไม่ได้รับความสนใจ ความสนใจลดลง คุณพ่อก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม่น่ะมัวแต่ยุ่งอยู่กับลูก อะไรก็ลูก อะไรก็ลูก ตื่นเช้ามาก็ลูก กับข้าวกับปลาก็ยังไม่เรียบร้อย ก็เพราะว่าต้องดูแลลูกนะคะ ลูกเกิดมาใหม่ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง คุณพ่อก็เลยรู้สึกน้อยใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวสำรองหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วก็มีหลายสิ่งที่คุณพ่อช่วยได้นะคะ คุณพ่อก็อย่าลืมเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณแม่นะคะ เพราะว่าถ้าคุณพ่อเข้ามาคุณแม่ก็จะมีความสุข มีความมั่นใจไม่เป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอด แล้วก็รู้สึกว่าไม่ถูกทอดทิ้งนะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็จะช่วยให้กำลังใจคุณแม่ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้นะคะ คุณพ่อช่วยอะไรได้บ้างล่ะ ก็อย่างเช่นอยู่เป็นเพื่อนลูกนะคะ บางทีลูกยังตัวเล็กๆอยู่ ตัวแดงๆอยู่ ตัวนิ่มๆอยู่ เนื้อตัวก็อ่อนๆ คอก็ยังไม่แข็ง คุณพ่อห่อผ้าไม่เป็น ก็มาหัดห่อได้นะคะ แล้วคุณพ่ออุ้มไม่เป็น คุณแม่ก็ห่อเสร็จก็จะเป็นตัวแข็งๆเหมือนดักแด้ใช่ไหมคะ คุณพ่อก็ช่วยอุ้มได้นะคะ คุณพ่อสามารถที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมผ้าหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูป หรือว่าเปลี่ยนกางเกงให้ลูก ล้างก้นลูก เช็ดฉี่เช็ดอึช่วยได้หมดเลยนะคะ คุณพ่อก็เข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ อันนี้คือลูกของเรา ไม่ใช่ลูกของภรรยาคนเดียวนะคะ หรือคุณพ่อก็ช่วยเฝ้าลูก กางมุ้งครอบให้ลูก ป้องกันมดลิ้นไรหรือว่าลูกร้องไห้พ่อก็มาดู เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า คุณแม่จะได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น เพื่อจะได้ดูแลคุณพ่อนะคะ อย่างเช่นไปเตรียมกับข้าวไปเตรียมเสื้อผ้าไปรีดผ้า หรือว่าไปทำกิจกรรมอื่นที่ยังเหลืออยู่นะคะ รับรองว่าคุณแม่ไม่อยู่เฉยๆแน่นอนนะคะ งานการก็ได้รีบมากเลยนะคะ เพราะว่าการมีสมาชิกเพิ่มขึ้นหนึ่งคนแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราต้องช่วยเหลือเขาทุกกิจกรรมนะคะ คุณพ่ออย่าลืมเข้ามามีบทบาทนะคะ แล้วก็พอลูกโตขึ้นนะคะ คุณพ่อก็จะสามารถอุ้มเปลี่ยนผ้า สามารถพูดหยอก พูดคุย หรือว่าช่วยป้อนอาหารได้ด้วยนะคะ ระหว่างที่ตัวเล็กอยู่ คุณพ่อก็สามารถช่วยป้อนนมได้ด้วยนะคะ คุณพ่อทำได้ทุกครั้งที่ได้สัมผัสกับคุณพ่อลูกก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่น ความเข้มแข็ง เพราะว่าเนื้อพ่อกับเนื้อแม่ไม่เหมือนกันนะคะ เนื้อแม่ก็จะนิ่มๆ แม่ก็จะพูดเสียงเบาๆ เพราะๆ ส่วนคุณพ่อก็จะเสียงดัง เสียงแข็ง ตัวก็แข็งๆ บางคนก็มีขนแข็งๆด้วยนะคะ ลูกก็จะได้รับสัมผัสที่แตกต่าง แต่ลูกจะรู้สึกอบอุ่นมั่นใจแล้วก็คุ้นเคย ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงพ่อลูกก็จะรู้สึกว่าเออ อันนี้เสียงนี้ปลอดภัยนะ ถ้าเสียงแบบนี้คือเสียงที่หวังดีต่อเรานะ ไม่ทำร้ายเราแน่นอนนะ มันก็จะเป็นการเรียนรู้นะคะ แล้วเสียงที่เข้มแข็ง แล้วการตัดสินใจการพูดที่เฉียบขาดนี้ก็จะเป็นพื้นฐานชีวิตให้ลูกนะคะ เพราะว่าลูกลูกก็จะตัดสินใจในเหตุการณ์ที่มันรุนแรง หรือว่าในเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินนี่ค่ะ เป็นความเข้มแข็งที่เขาได้รับถ่ายทอดมาจากคุณพ่อ จากการโอบกอด จากการสัมผัส จากการได้ยิน อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานให้ชีวิตเลยนะคะ การตัดสินใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนี้จะต้องมาจากผู้ชายที่เป็นความเข้มแข็ง แม้ว่าลูกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม แต่ว่าความสามารถในการตัดสินใจในเรื่องเร่งด่วน หรือในเรื่องที่อันตราย หรือในเรื่องที่ฉุกเฉิน นี่เขาจะได้รับถ่ายทอดความเข้มแข็งนี้มาจากคุณพ่อ นอกจากนี้นะคะ คุณพ่อยังสามารถที่จะช่วยเตรียมข้าวของระหว่างที่คุณแม่ง่วนอยู่กับลูก หรือให้นมลูก หรือว่าคุณพ่ออาจจะไปอุ่นนม หรือว่าหยิบนมออกจากตู้เย็นมาไว้หน่อย ว่าเป็นนมที่คุณแม่บีบเก็บไว้แบบนี้นะคะ ก็ช่วยได้เยอะนะคะ สำหรับคุณแม่เองก็อย่าลืมส่งเสริมที่จะให้คุณพ่อเข้ามามีบทบาท เข้ามามีโอกาสที่จะช่วยดูแลลูกนะคะ ไม่ห่วงลูกนะคะ ลูกเราเหมือนกัน ยังไงเขาก็หวังดีกับลูกนะคะ ให้เขามีโอกาสได้ช่วยดูแลนะคะ ได้สร้างความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คุณแม่อย่าลืมให้กำลังใจพ่อด้วยนะคะ พ่อทำได้ พ่อทำถูกแล้ว พ่อทำแบบนี้อีกนิดนึงนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยให้คุณแม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าพอมีลูกตัวเล็กนะคะ มีคนมาแบ่งเบาช่วยอุ้มไปแป๊บหนึ่ง หรือเวลาสักพักหนึ่งคุณแม่ก็จะรู้สึกมีความสุข คุณแม่จะได้กินข้าวอิ่ม จะได้แต่งตัวสวยบ้าง จะได้อาบน้ำ มีเวลาทำธุระส่วนตัวบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนให้คุณพ่อทำได้สำเร็จนะคะ ถ้าคุณพ่อทำได้สำเร็จ ความรักความผูกพันก็จะเพิ่มขึ้น ทั้งกับลูกน้อย แล้วก็ตัวภรรยาเองนะคะ ภรรยาก็จะรู้สึก เออ สามีพึ่งได้ มีความสุขจังเลย สามีช่วยเลี้ยงลูกค่ะ ถ้าเราไม่อุ้มไม่สัมผัสกันเลย ความคิดถึงก็จะไม่ค่อยมีนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ ไม่ว่าคุณแม่หรือคุณพ่อนะคะ ถ้าไม่ได้โอบไม่ได้อุ้มไม่ได้สัมผัส คลอดปุ๊บทิ้งไปเลย เราก็แทบจะไม่คิดถึงนะคะ แต่ว่าถ้าได้สัมผัส ถ้าได้โอบกอด แล้วก็เห็นพัฒนาการ ได้พูดได้คุย ได้สัมผัส ได้มีความสัมพันธ์ มันก็จะเกิดพันธะผูกพัน มีความรักความเมตตา แล้วก็มีแต่ความหวังดี แล้วก็มีแต่สิ่งที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ อย่าลืมสนับสนุนให้กำลังใจคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็ก้าวเข้ามานะคะ ช่วยเหลือกันค่ะ คุณพ่อช่วยได้ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็เพจป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ ใน Facebook ค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ